สวัสดีค่ะวันนี้องค์การบริหารส่วนตบนพลงามของเรามีการจัดอบรมก่อนที่จะออกไปศึกษาดูงานในโครงการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารขององค์การบริหารส่วนท้องถิน่นและศึกษาดูงานของผู้บริหารส่วนท้องถิน่นสมาชิกสภาท้องถิน่นผู้นำชุมชนกลุ่มอาชีพพนักง,งานส่วนตำบลและพนักง,งานจ้างประจำปีงบประมาณพศ2566ค่ะ ระหว่างวันที่21ถึงวันที่23ปีพศ2566ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะคณะ,ะศึกษาดูงานของเรานะคะก็กำลังจะเดินทางไปที่บ้านจำรุงเรษฐกิีพอเพียงงสวัดระยองค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะหลังจากที่เราเดินทางมา,มาคือนะคะก็ใช้ระยะเวลาประมาณ8ชั่วโมงค่ะจนถึงที่นี่จังหวัดจันทบ,บุรีค่ะและตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่จุดพักรถที่1่ค่ะก็เดินทางไปต่อที่บ้านจำรุงเศรษฐกิจพอเพียงค่ะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปเลยค่ะตามมาเลยค่ะมาถึงแล้วค่ะมหาวิทยายลัยบ้านนอกบ้านจำรุงแหลง่งเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รูกของชุมชนและผู้สูงอายุบ้านจำนงยินดีต้อนรับคณะจากองค์การบร,ริหารส่วนตำบลพลงามจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ให้เกียบกับชุมชนเล็กๆบ้านจำนงของเราเป็นที่ที่ให้ความรู้เน้นในเรื่องการรู้จักพึ่งพาตัวเองโดยมีกลุ่มอาชีพต่างๆที่สร้างไรายได้ให้กับคนในชุมชนทาง,อ,งอบตพลงามจึงให้ความสนใจแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นเพื่อนํามาพัฒนานตำบลพลงามของเราให้มีประสิทธิภาพด้านการเกษตรการท่องเที่ยว รวมไปถึงการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะองค์การบริหารส่วนตำบลพลงานของเรานะคะและก็คณะศึกษาดูงานนะคะก็จะมาศึกษาดูงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารเชิญไปรับชมกันเลยค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสารมีพื้นที่ติดกับทะเลมีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนทางอมตรตพลงามจึงสนใจที่จะศึกษาดูงานการวางแผนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของตำบลพลงามค่ะค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขา่าหินซ้อนเนื่องในพระราชดำริ ซึ่งเป็นสถานที่ศึกษาดูงานที่ที่3ก่อนที่เราจะเดินทางกลับตำบลโพลงามของเราค่ะสวนพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ท่านทรงสร้างให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ที่หลากหลายและสามารถพรัฒนาในด้านต่างๆคณะศึกษาดูงานตำบลโพลงามเข้าอบรมและศึกษาดูงานเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นเหมือนต้นแบบการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในระดับครัวเรือนซึ่งในตำบลโพลง,งามของเราประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรเราจึงสนใจที่จะศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาการเกษตรระดับครัวเรือนโดยหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อใช้ประโยชน์ที่ดินให้เหมาะสมการจัดการบริหารทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดในระดับครัวเรือนค่ะ คณะศึกษาดูงานตำบลพลงามจะนำเอาความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาดูงานในครั้งนี้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนตำบลพลงามค่ะ